เป็นไงบ้างครับ หมายถึงว่า
Feel
feel จาก แซด เก้า มาคันนี้เนี่ยต้องปรับอะไรเยอะไหมครับ
มันคนละ feel เลยจากจากบ้านๆน่ะจะไปสวรรค์น่ะไม่ใช่
อ๋อ <laughs>
ลงนรกเลยอันนี้
อ้าว
มันเดือดมาก
เป็นไงครับ
มันเดือด
เห็นว่าต้องเก็บเงินมาขนาดไหนครับพี่วานิชอย่างเงี้ยครับ
โอ้ ทุกคนมีความฝันในการเล่นตัวพันอดทนจริงๆอดทนจริง
ครับ ครับ และสิ่งที่ได้มานี่ไง
นี่คือเรียกว่าฝันฝันเป็นจริงฝันเป็นตัวเป็นตน
สุดยอด ครับ อืม
อ่าฮะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mike Mike นะครับผมวันนี้ตื่นเต้นสุดๆครับ ตรงที่อยู่ข้างหน้าผมนี้ โอ้โห โคตรสุดครับ Ducati Streetfighter V four และตอนนี้ผมอยู่กับพี่วานิชพี่วานิชสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
She got a body like a goddess, and she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. Uh, And if I'm really being honest, I know I could be everything she needs if she let me get on it. Yeah. So come here, baby, listen close. Hold me tight, don't let me go. Girl, you know that I'ma want you all my life. But I got so much left to do, except for falling in love with you. So I'ma let you keep me up another time. But please don't stay the night. Don't try to change my mind.
โคตรสุดเลยครับพี่
Baby, please don't stay the night.
ผมผมเรียกถูกไหม Ducati Streetfighter V four
ใช่ฮะ ตัวนี้เป็นตัว สองพันยี่สิบเอ็ด
เอาสองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ด
มันมี วี ทู วี ทู
มันมี วี ทู มีแล้วก็มีตัว S อ่ะฮะแต่ผมเอาตัวเนี้ยเพราะว่ามัน
อ๋อครับ
custom ได้เยอะ
อ๋อมันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ ตอนที่ผมออกอ่ะมัน
ราราคานะ ราคารถนะ
ราคาราคาเดิมๆคือ เก้าแสนสี่ ก็ตีไป เก้าแสนห้า
เก้าแสนห้า
ครับผม
<laughs> เกือบล้าน
แต่ว่าเราได้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
ดาวดอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราก็เลยเออตัวนี้น่าสนใจ
อ๋อครับ
อ่าฮะ
แล้ว
แต่ว่าตังค์ที่เหลือก็เอาไปลงของแต่งเช่นเลย
โอ้ แต่งอีกเท่าไหร่ครับพี่วณิช
ตอนนี้คิดว่าเกือบเกือบหกแสน
หกแสน
ใช่
ล้านกว่าบาทไปแล้ว
ของมาก่อนรถ
ของมาก่อนรถ
ใช่ครับของมาก่อนรถ
โอ้ครับก่อนที่จะมาตัวเนี้ยไปไงมาไงครับทำไมถึงมาสาย naked ได้ทำไมถึงไม่ไปสปอร์ต
ตอนเรียนมหาลัยเนี่ยเราเล่น อาร์ สิบห้า มาก่อน เห็นเขาขี่มันคือเหมือนว่าตอนนั้นเหมือนเป็นบิ๊กไบค์ชนิดหนึ่งอ่ะ
โอ้ ย้อนกลับไปนานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย
อ่า ประมาณสิบปีได้
โอ้
สิบปีได้แล้วก็ผ่ามาเรียนจบปุ๊บ ทำสวนอะไรแล้วก็
ครับ
ออก แซด เก้าร้อย ออกแซด
อ๋อ
เก้าร้อย ปีสิบแปดแล้วก็ขี่ได้ประมาณห้าปีก็แต่งไปนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบ feel รถ naked
อืม
อืมเราชอบ naked มากกว่า
สปอร์ตไม่เอา
มัน
ลองยังครับ
ไม่ใช่ขี่ขี่ยังไงก็ขี่ของเพื่อนขี่แล้วมันไม่ใช่เราชอบความโต้ลมอ่ะฮะ
ครับ อ๋อ ครับ
เออ
เย็นดี
มันมันดูปะทะดีแล้วก็มันดูมันสง่านะผมว่ามันสง่า
ครับ เนาะตัวตรงนั่งสง่า
มันสง่าอ่าสง่า
ไม่เมื่อยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืม
อืมก็เลยเออพออัพรุ่น
ครับ
มันก็จะมีอีกตัวตัวเลือกหนึ่งคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส พันอาร์
อ๋อ
เดียว
อา อาเดียวเอสพันอาเดียวใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าอาร์ เดียว ดูของเมืองนอกไว้ตัวใหม่แต่ว่าเมืองไทยอ่ะมันเข้ามาตอนปียี่สิบสอง
อืมครับใช่ใช่ใช่
อ่ะก็เลย ทีนี้ก็ดูรถญี่ปุ่น ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
อ่า ครับ
แล้วก็ลองดู Ducati เออมันความหล่อมันอยู่นาน
เออครับ
สิบกว่าปีมันยังดูหล่อ
คือต้องบอกว่าวิศวะเขานี่ออกแบบไปเผื่อหลายปีเลยครับ
อ่าผมว่ามันโอเคเลยได้โปรอาร์มแล้วก็ความขลัง
ครับ เออใช่ใช่ใช่
มันมาแต่ความขลัง
มันขลังนาน
มันขลังนาน
หลายหลายปีเป็นสิบสิบปี
ใช่ใช่ผมก็เลยเออดู
ครับ
naked แล้วมันเป็นตัวนี้ด้วยมันก็นะ มันรู้สึกมันเครื่องมันดี
ครับ
เราก็เลยเล่นซะเลย
อื
อ่าครับผม
มจบมือหนึ่งมาเลยนะพี่วันนี้
มือหนึ่งครับผม
อันนี้สีเดิมอะครับ
ไม่
ไม่มันต้องเป็นสีแดงไหม
ต้องเป็นสีแดงแต่ว่า
เนอะ
เราไม่ถูกโฉลกสีแดง
อ๋อครับ
เราเป็นคนที่ไม่ชอบสีแดงเลย
ครับ
ทีนี้เราก็ก่อนออก เราก็มีความคิดแล้ว เออเอาไงดี รถกระบะเราเป็นสีนี้พอดี
<laughs> อันนี้ไม่ใช่เทาแลมโบแต่เป็นเทา
เทาปอร์เช่
เทาอ๋อเทาปอร์เช่
เทาปอร์เช่แต่จริงๆคือเทาดีแม็กอย่าเสียงดังไปเทาดีแม็ก
<laughs> อ๋อ พี่วันนี้ wrap สติกเกอร์หรือว่าทำสีเลยครับเนี่ย
ทำสีทั้งคันครับ
อ๋อทำสีเลย
ทำสีทั้งคัน
แล้วไอ้พวกที่เป็นลายคาร์บอนหินอ่อนลาย forged พวกนี้ก็คือ
เป็นความชอบส่วนตัวเลย
ครับ
เพราะถ้าเราออกลายธรรมดาพอมองไกลๆมันจะดูดำกลืน
อืมครับ
อ่าฮะแต่พออย่างเงี้ยมันจะดูมีมี texture
ใช่ใช่ใช่ครับแตกต่างแตกต่าง
อือฮึอือฮึ ใช่ แตกต่าง
ดูดูแตกต่าง
ผมรู้สึกมันค่อนข้างโดดเด่นและมันเป็นตัวเองดี
ครับ อืมครับ
ไม่ชอบเหมือนใคร
limited มากๆเลย สุดยอดครับแล้วแล้วอย่างถ้าเป็นส่วนไหนที่เป็นคาร์บอนนี่คือเป็นลาย forged ทั้งหมด
ใช่ใช่
คือจะไม่เอาลายหนึ่งลายสอง
ถ้า ถ้าหาได้นะ
ครับ
ถ้าหาได้แต่บางอย่างมันหาไม่ได้เราก็ต้องตามนั้น
อืม
อ่าฮะ
ครับ
ใช่ใช่
อ๋อนี่ผมเห็นแล้วแว็บเห็นนิดนึง
อ่าอย่างอย่างเงี้ยมันมันไม่มีอยู่แล้ว
อ่าอ่า ไม่มีเนาะ
เราก็ต้องเอาตามนี้
กันรอยถังครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ หมายถึงว่า
feel
feel จาก แซด เก้า มาคันนี้เนี่ยต้องปรับอะไรเยอะไหมครับ
มันคนละ feel เลยจากบ้านๆน่ะจะไปสวรรค์น่ะไม่ใช่
อ๋อ <laughs>
ลงนรกเลยอันนี้
อ้าว
มันเดือดมาก
เป็นไงครับ
มันเดือดมาก
ร้อน
คือร้อนด้วยแล้วมันก็ค่อนข้างดึง
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อครับ
แรง แรงนี่มหาศาล
อ๋อ
เทียบกับรถสี่สูบนะ
ครับ
ช่วงแรงปลายเนี่ยแรงมาก
แล้ว torque อ่ะเป็นไงบ้างครับ หน้าหงาย
torque นี่
<laughs>
เอาจริงอ่ะเดิมๆอ่ะผมแทบไม่ได้จับนะ feel อ่ะ
ครับ
คือมาผมก็จูนไปสองรอบแล้ว
อ๋อ นี่จูนไปแล้วด้วย
จูนรอบแรกแล้วก็พอเปลี่ยนท่อจูนอีก
ครับ
ตอนนี้อยู่ สองร้อยสิบสองม้ากับ torque หนึ่งร้อยยี่สิบสอง
โอ้โห <laughs> อย่างนี้เปิดยังไงก็ลอย อะนิดหน่อยก็ลอยแล้วป่ะครับ
ก็คือ คือเกียร์สามเนี่ยมันเท่ากับเกียร์หนึ่งรถบางรุ่นเลยนะคือดึงจัดๆเลย
เออ อย่างนี้ออกตัวไม่ออกเกียร์สองเกียร์สามเลยป่ะครับ
ใช่ โอ้โหออกเกียร์สองก็ยังลอย
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่มันเป็นรถน่ากลัวพอรอบมันมาปุ๊บมันเหมือนมีระบบ
โอ้โห น่า
warp เลยมัน พุ่งเลย
ปื๊ดดึงเลย
ครับผม
โอ้โห ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ต้องเรียนรู้เลยนะเนี่ย
ต้อง รู้ต้องรู้นิสัยรถเขานิดนึง
เนอะ
ต้องใช้เวลาฝึกนานหน่อยอย่าง
ครับ
แซด เก้าเนี่ยฝึกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แต่คันนี้เนี่ยผมต้องใช้เวลาเกือบเดือนในการ ลอง feel รถ
เออครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าต้องบอกว่า แซด เก้า นี่สุขุมนุ่มลึกสำหรับมือใหม่ด้วยซ้ำไปครับ
แต่พอมาคันนี้นี่ คือสุดๆของรถ naked แล้ว
อ๋อ เนาะ
ครับผม
สุดที่สุดแล้วล่ะ ผมคิดว่าเป็น ซุปเปอร์แบบว่า super sport naked ที่สุดละ
อ่า super naked
น่าจะสุดแล้วแหละ ถ้าแต่ถ้ามันจะมีอีกตัวหนึ่งครับพี่วันนี้
ครับผม
เอช ทู
อ่า
ใช่ไหม
แซด เอช ทู
แซด เอช ทู
คือผมดูจาก YouTube เนี่ยคือเขาว่าแรง
ครับ ครับ
เขาว่าแรงนะแต่ของเราอ่ะของเราปลายมันได้เยอะกว่า
อ่า
คือมีไว้โม้
อ๋อครับ
<laughs> แต่จริงเราแต่จริงเราขี่ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ ครับ
เออแต่เราความชอบส่วนตัวไง
ใช่แต่ต้องต้องบอกว่า
อืมอืม
Ducati เนี่ย เขาให้ฉายาว่าท้ายนรก
อืม
เออ ท้ายไหลจัดๆเลย ใช่ไหมครับ
<laughs> โอ้โหเกียร์สามผมเคยลองได้สองร้อยสามสิบนิด
โอ้โห
เกียร์สาม
ครับ เกียร์สามลากเกียร์สาม สองร้อยสามสิบนิด
เพราะผมคิดว่าการลอง top speed ลองแค่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามพอ
ๆ ครับ
อืมนี่ก็รู้แล้วว่ามัน
โอ้โห
น่ากลัวมาก
ใช่ สี่ห้าหกไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงแล้ว
<laughs> เราขี่ไม่ได้
แค่สามก็สองกว่าแล้วอะ
อืมครับผม
ฟังดูน่ากลัวจังเลย
น่ากลัว
เนาะ กี่ซีซีครับ ขออนุญาต
หนึ่งพันหนึ่งร้อยกับอีกสามซีซีครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามซีซี อันนี้ที่เคลมมา
อ่าตามสเปค
ตามสเปค
ตามสเปค
เจาะของแต่งไหมที่วันนี้ใส่ไปว่า
เออนิดนึง ถือว่าเดิมๆอย่างเงี้ยแต่
โอ้โห
นิดนึง
นิดนึง
มีนิดเดียว
โอ้โห ไม่นิดแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับ พวกปั๊มคลัตช์เบรกอะไรพวกนี้ของของติดรถเนาะ
ยังอ่าเป็นของเดิมอยู่ครับ
ครับ เพราะว่า โอเคละ
คือของใหญ่ๆของใหญ่ๆเนี่ยเราจะไว้โครงการหน้าที่เราใส่อยู่จะเป็นของจุกจิก
อืม อ๋ออ๋ออ๋อครับ
อ่าจากจุกจิก
แต่ผมมองว่าของเดิมที่เขาให้มาให้เบรมโบมามันดีอยู่แล้วนะ
มันดีอยู่แล้ว มันดีอยู่แล้ว
เนาะ
เราพอใช้ได้อยู่ไม่ถึงขั้นแบบขัดใจแต่มันยังถือว่าโอเค
ครับ ครับ โอเค แล้วอย่างปั๊มปั๊มล่างครับ
อืม
ปั๊มหน้าอย่างเงี้ย ของเดิมเหมือนกัน
ก็ ของเดิม
คืออะไรอะครับเนี่ย
สไตล์มาครับผม
สไตล์มานี่ก็สุดแล้วนะ
สไตล์มา แต่แต่มันขัดใจนิดนึงมัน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 คำว่าของเดิมมัน
สุดยอดแล้วนะ อ๋อ อ๋อ
ขัดใจเราอยากเปลี่ยนเป็นสีดำออกแดงๆโลโก้แดงอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ครับ
มีโครงการในหัว
โอ้โหเข้าใจแล้ว อันนี้ของเดิมป่ะครับ
อันนี้ของเปลี่ยนครับผมของเดิมจะเป็นโล่งๆ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เราก็เลยหาอะไรมาใส่หน่อย
ชิล
ชิลเป็นชิล
ชิล pure คาร์บอนอย่างนี้เลยนะ
ใช่
<laughs> pure คาร์บอนอย่างนี้มันเหมือนอยู่ในพวกซูเปอร์คาร์เลยครับพี่วันนี้ ใช่ไหมเนาะ
ใช่ใช่อ่าใช่เขาทำมา วิธีการทำอะลักษณะเดียวกัน
ครับ อืมครับ เล็กๆอย่างนี้ขอชมราคาหน่อยครับ
ตัวนี้สองหมื่นเอ้ยหนึ่งหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย
ฮะ อันเนี้ยนะ
แค่นี้แค่นี้ แค่นี้แค่นี้หมื่นสอง
อันเนี้ยนะ หมื่นสองหมื่นสามเถอะ
ใช่
ขาดอีกร้อยเดียว
ครับผมแค่นี้
<laughs> โอ้โห
แต่สั่งเป็นชิ้นแรกอันนี้สั่งเป็นชิ้นแรกเลยเพราะว่าเราดูแล้วมันโอเคกับเรา ทำสีโชค
อ๋อ
ทำสีโชค
ปกติสีทองใช่ไหม
จะเป็นจะเป็นสีสีเทาๆและแกนสีเงิน
อ๋อ
เราไม่ชอบเราดูรถแข่ง
อืม ครับ
เราก็เลยทำเป็นทำเป็นแกนสีทองซะให้มันดูตัดกับสีนี่ตัดสีรถนะฮะ
อืม
แล้วจะมี ดักลมดักลมนี้เป็นงานไทย
ครับ
จะเป็นงานไทยแต่หาไม่ได้ละส่วนใหญ่ดูคติก็จะใส่อันนี้กัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ไหมครับอืม
ครับผม ตัวนี้น่าจะประมาณห้าพันกว่าบาท
อ๋อ
ครับผม พวกปีกพวก
ปีก
part คาร์บอนพวกนี้จะเป็น pure หมดเลย
ปกติคือไอ้ปีกนี้ต้องบอกก่อนว่าปกติเขามีมาอยู่แล้ว
มีมาอยู่แล้วเป็น
เป็นงานแบบ สีด้านๆดิบๆป่ะครับ
งานติดติดดิบเป็นพลาสติก
อืมครับ
อ่าฮะเรารู้สึกมัน น่าจะเปลี่ยนเราเลยเปลี่ยนหน่อยนึงอ่าฮะ
เป็นฟอร์สทั้งหมดเลย
ครับผม
มันคือต้องบอกว่าไม่ใช่หุ้มนะ
เป็น pure ครับผม
เปลี่ยน เพียวคือเปลี่ยนของแกะของเดิมออกแล้วก็เอาของแต่งใส่เข้าไปครับ
แต่ ใช่ใช่ใช่ใส่เข้าไปเลยเป็น
อืม
แทน fairing เลย
แทน fairing ไปเลย
ครับผม ก็จะมีกันล้ม
ครับ
ล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับมาราคาไอ้ ไอ้ pure forged นี้ก่อน่
<laughs> อาที่เป็น
ครับ
pure สี forged เนี่ยแบบ forged เนี่ย
ทั้งทั้งชุดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเออครับ
คือ รวมงานไทยงานนอกอ่ะจะประมาณแสนหก
แสนหกนะ
ครับผม
อันนี้เฉพาะงาน forged คาร์บอนเนี่ยนะ
ใช่ที่เป็นลายลายนี้ครับผม
ครับ ถ้าอันนี้ทั้งคันนะพี่วนิช
ถ้าทั้งคันก็อยู่ประมาณสองแสน
เนาะ สองแสนนะ
สองแสน
อันนี้เฉพาะคาร์บอนนะ
ใช่ พูดดังมากไม่ได้
โอ้ยผมว่าแล้วผมเห็นแม่บ้านพี่วนิชมาแล้วผมถามราคาแล้วไม่ค่อยตอบ
<laughs> พูดพูดพูดดังฟังไม่ได้ ครับผม แล้วจะมีขึ้นมาจะเป็นไฟเลี้ยว
อ๋อไฟเลี้ยวครับอ๋อไฟเลี้ยวอยู่ที่ปลายแฮนด์ตรงนี้
ไฟเลี้ยว โมโตแกดเจ็ต
อืม
คือตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ข้างโช้ค
อ๋อของเดิมนะของเดิม
อ่าฮะ อยู่ข้างโช้คแล้วรู้สึกว่ามัน
ครับ
มันโดด
อืม
เกินไป
ครับ
เราเลยอยากเราก็เลยหาตัวเก็บงานนิดนึงเลยซื้ออันนี้มา
อืม
อยู่คู่ละ เก้าพันเก้า
คู่ละเก้าพันเก้า
เก้าพันเก้า
เปิดให้ดูหน่อยดิมันจะเป็นยังไงครับ เปิดโชว์หน่อยนะครับ
มันจะแสบตานิดนึง
โอ้โห กิ๊บเก๋มาก ชัดแจ๋วเลย
ชัดแจ๋วครับผมกลางคืนมีแต่คนบ่นแสบตา
<chuckles>
ครับผมกันสะบัดก็จะเป็นแกนทองโอลินแกนทอง
ครับ
ของเดิมมันก็จะเป็นแนวเขาวางนอนแต่เราใส่เป็นวางตั้งก็ซื้อตัวจับขึ้นมาอีก
อืมอืมอืม อืม อ๋อ ครับ
อยู่หมื่นเก้ากับ หมื่นหนึ่ง
โอ้ย
เป็นสามหมื่น
สามหมื่นพอดี
ครับ
ของเดิมมันเป็นไฟฟ้าป่ะครับ
เป็นธรรมดาครับผมไม่ปรับอะไรไม่ได้เลยเป็นแมนนวล
อ๋อแมนนวล อ๋ออ๋อ ครับ
ทำมันปรับอะไรไม่ได้เลย แล้วจะมีแฮนด์ของเดิมมัน
เออ
ค่อนข้างที่จะยกขึ้นมานิดนึง
ครับ
แต่ผมว่าอยากได้หมอบหน่อยๆก็เลยซื้อของเลโซมามา
อืม
feel การขับก็ดีขึ้น
ดีขึ้นกว่าของเดิมใช่ไหมครับ
ดีขึ้นใช่มันมันดูไม่เก้ๆกังๆพักเท้า
อืม เกียร์ป่ะครับ
พักเท้าเท้าของ
เกียร์ชุดชุดเกียร์โยงป่ะครับไม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อครับ
ของกิเลต
อืม
อันนี้ก็ดูว่าที่มันเป็นเราหาพักเท้าอะส่วนใหญ่ที่เป็นมันจะเป็นสีแดงไม่ก็สีเงิน
เออ
เราเลยหาพักเท้าเป็นสีดำก็จะมีตัวนี้กิเลต
อืม
ใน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 พวกของ V4 ไม่แพงอยู่มันสองหมื่นแปด
อืม ไม่แพงนะ
ไม่แพงนี่เป็น basic ที่สุดแล้ว
ครับ
แล้วจะเป็นพวกงาน anodize สีที่เป็นสีเงินผมก็จะเอาทำเป็นสีดำหาร้านให้ร้านทำเป็นสีดำ
อ๋อ ครับ
ใช่ มีตรงนี้มีตรงนี้แล้วมีขาตั้ง
อืม
อันนี้ก็โดนไปเกือบหมื่น
ทำสีเนี่ยนะ
ครับผม
โห แล้วที่พี่วันนี้ทำสีรถเนี่ยครับ เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็น ชิ้นสีเทาเนี่ยทั้งคัน แปดพันห้าร้อย
อืม
ทั้งคัน แปดพันห้าร้อย แล้วก็จะบวกกับอันนี้ก็จะเป็นหมื่นกว่าบาท
อ๋อ ร้านเดียวกัน
ใช่ครับเกือบสองหมื่น
อืมโอ้โห
ก็จะมีอันนี้อันนี้สำคัญ
อะไรอะครับ
คือ กัน กันแข้ง กันแข้งล่างครับผม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
กันแข้งล่างอันนี้ต้องมี
ต้องมี
ต้องมีไม่งั้นสะกิดนิดเดียวในของต่างประเทศนี่คือแตก
เหมือน แตก
แตกแล้วเปลี่ยน อันนี้หลายตังค์
อ๋อ
หลายตังค์เพราะเป็นแมกนีเซียม
อ๋อ
หลายตังค์
นี่แมกแมกนีเซียมทั้งชิ้นเลยป่ะครับเนี่ยสีเหมือนกันเลย
ครับผม ที่เป็นสีนี้
อ๋อครับ
ครับผม
หลายแสนเลยสิ ถ้าแตกอ่ะ ใช่ไหม
<laughs> ไม่คุ้มซื้อซื้อห้าพันแล้วกันไว้ดีกว่า
เนาะ
ครับผม
ถ้าถ้าโดยปกติถ้าเป็นอย่าง ของรถญี่ปุ่นอ่ะ กันแคลงต้องอยู่ แถวนี้
อ่า
แปะไว้ตรงนี้
อันนี้ก็มีแต่ผมอนาคต อาจจะใส่ครอบใส
อ๋อครับ
ก็เลยปล่อยไว้ก่อน
ครับ
จะมีอันนี้
ท่อดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
ครับ
เรียกว่าราคาก็ basic ที่สุด <laughs> ของ V4
อ๋อ
ที่เป็น slip on
อ๋อ นี่เป็น slip-on นะ ครับ
slip on เป็นงานเชื่อมไม่ใช่งานดัด
ตีโค้งให้มันเออ ครับ
โอ้ใช่เราก็รู้สึกว่าการวาง layout มันโชว์ล้อ
อืม
และมันเป็นท่อเดี่ยว
ครับ
ปกติจะเห็นแต่ท่อคู่ใช่ไหม
อืมใช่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 ครับ
เราเห็นแต่ท่อคู่อันนี้มันเป็นท่อเดี่ยวออกข้างเดียว
อืม
เรารู้สึกมันน่ามันน่าจะลั่นดี
ครับ
ใช่มันก็ลั่นสุดๆเลย
<chuckles> ลั่นสุดๆเลย
ลั่นสุดๆเลยอันนี้ก็เบาๆที่สุดก็คือ เจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่ หมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้า
อันนี้เอามาเฉพาะปลายหรือว่าทั้ง slip-on ครับ
เฉพาะ อ่ามันมีแค่ปลายแล้วก็วายไปของมัน
อ๋ออ๋อประมาณนั้น
ใช่มีแค่นี้ครับผมกาดท่อกาดคอท่อ
อืม ครับ
เป็นคาร์บอนเหมือนกัน อันนี้ของตรงรุ่นเลยของ Sc
ครับ
ครับผมอันนี้ก็หมื่นหนึ่ง
อืม
หมื่นหนึ่ง
โอ้นี่ก็ประมาณเกือบแสนละ นี่ชุดท่อ
<laughs> ไอ้ชุดนี้ ก็จะมีพวกจุกจิกก็จะเป็นน็อต
อ้าวน็อตไทเทเนียม
น็อตน็อตไทเทเนียมนี่เป็นไทเทเนียมแท้ทั้งคัน
ครับ
แต่ยี่ห้อไม่ใช่ยี่ห้อดังครับเป็นของบ้านๆเรานี่แหละ
ครับ ครับ แต่ว่าแต่ว่าก็เป็นวัสดุไทเทเนียมแหละ
อ่า ก็ทั้งคันก็เบาๆกันทั้งคันก็เบาๆ
เบา
เบาๆประมาณหกหมื่นกว่าๆเบาๆ
ๆนี่
สปริงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่วันนี้ผมมองว่าถ้าหากว่าเป็นญี่ปุ่นเนี่ย
ครับผม
เขาจะคิดประมาณสองสามหมื่นนะ น็อตพวกไทเทเนียมทั้งคันอ่ะ
<laughs> อันนี้มันมันติดติดที่ว่าเรามาใส่ดูคาติ
เออ <laughs> ติดที่ว่าเป็นรถยุโรป
มันก็ ค่อนข้าง อ่า
<laughs> ก็เลย
ติดติดชื่อแบรนด์
เออ
มันก็เลยราคาอัพนิดนึงอ่า
<laughs> อันนี้อันนี้จริงไหมส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงเนาะ
จริง จริงว่าจริงเลย
พี่วันนี้ เนาะ
จะมีพวกสปริงสปริงท่อพวกนี้
อ่าสปริงท่อพวกนี้
เราก็เอามาใส่ให้มันดูมีอะไรนิดนึง
ครับ
อ่าให้มันดูเหมือนเดิมๆแต่ไม่เดิมอ่านิดนึง
อืม สวยงาม
ครับผมจุกจิ๊กจิ๊ก
อืม
จะมีพวกนี้พวกน็อตไทเทพวกรองน็อตพวกนี้ครับผม
ครับ แหวนเป็น
อ่าอันนี้เราจะชอบชอบแบรนด์ เอ อี เอ็ม เราจะชอบแบรนด์
อ่า
เอ อี เอ็ม เราเลย ซื้อผมเป็นคนชอบสีดำตัดกับสีแดง
อืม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 ครับ
และโชว์เด่นด้วยสีคาร์บอนเอ้ยสีไทเทเนียม
อืม อ๋อครับ
ครับผม
คือคิดคิดมาแล้วว่ามันจะต้องเป็นรูปแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่
ครับ
ไฟท้าย
ครับ
เอ่อผมก็คิดไว้ว่าตัวที่มันเป็นมีไฟท้ายแบบ เป็นทะเบียนอ่ะผมไม่ชอบ
ครับ
เราก็เลยซื้อแบบเป็นในตัวมาไฟท้ายในตัวอ่ะฮะอันนี้ไม่แพงนี่ประมาณ
อืม
สี่พันเก้าร้อย
ครับ
สี่พันเก้าร้อย
ยี่ห้ออะไรครับพี่วนิช
ผมจำไม่ได้ซื้อมานานแล้วแต่มัน
อ๋อ
น่าจะเอ็ม
แต่ว่า
ดี เล่นสักอย่างเนี่ยฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อเอ็ม
อ่ะฮะ
ดี แหละน่าคิดว่า
ใช่ใช่ใช่มันก็แล้วมันก็สวยนะ
ครับ ครับ
เราชอบพวกไฟที่มีไฟเลี้ยวในตัวมันสวยดี
อืม ครับ สเตอร์ ครับ
อันนี้นี่ค่อนข้างภูมิใจ
<chuckles> เออครับ
ค่อนข้างภูมิใจในตัวรถ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นสเตอร์ของ เอ อี เอ็ม ทั้งระบบ
อืม
จะมีสเตอร์มี มีรองมีรอง hub มีตัว hub แล้วก็มี
ครับ อืม
บูชการกระชากก็คือทั้งหมดเลยแล้วโซ่จะเป็น ดับเบิลยูเอ็กซ์
อาร์ เค อ้อครับ
ดับเบิลยู เอ็กซ์
ดับเบิลยู เอ็กซ์
ก็น่าจะเป็นของ อาร์ เค
ครับ
นี่น่าเป็นสุดน่าจะสุดตารางแล้วมั้ง
ครับ
ผมจำไม่ได้นะ รวมๆทั้งหมดนี้ก็ประมาณห้าหมื่นห้า
โอ้
พัน
สุดยอดเลยครับ ไหนบอกบอกข้อดีของมันหนะครับ
เออ
พี่วนิช
มันเออมัน
ไอชุดเนี้ย
ข้อดีมันมีเยอะเลยครับคือหลักๆคือสวย
ครับ สวยละหนึ่ง
สวยแล้วก็สวย
ปัง
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> นี่แหละคือข้อดี
อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ <laughs> สติกเกอร์ตีเฉยเพราะเดิมๆมันมันโล่ง
ครับ
เดิมๆเนี่ยมันโล่งเรารู้สึกว่าอ่ะโช้คโช้คมันดีแต่มันต้องมีอะไรหน่อยเราก็เลยอ่า
ครับ อืม
ใส่สติกเกอร์นิดนึง
แล้วปกติโช้คเดิมนี่เป็นของ
มันเป็นของซาร์
อ๋อ ครับ
ใช่เป็นของซาร์ ถามว่าดีไหมมันก็โอเค
อืม
พอใส่สติกเกอร์โอลินปุ๊บมันดีกว่าเดิมเยอะเลยไม่รู้เป็นยังไง
<laughs>
ครับผม
รู้สึกแบบดีขึ้นดีต่อใจ
เออ ดีขึ้นดีเฉยเลย
<laughs>
ไม่เรียกว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าจานไฟหรืออะไรฮะซื้อมาซื้อมาติด
อ่า ครับครับ
อ่าซื้อมาติดให้มันดูของเดิมมันจะเป็นสีสีนี้แต่เราไม่ชอบเราก็
อืม แมกนีเซียม
อ่ามันมันดูโอเคเลยมันมีลวดลายมี
อ่า
texture ของมัน
ครับ อันนี้ว่ากันล้ม Evotech
ใช่ครับผม
อืม กันล้มนี่เหมือนจะหลบมุมอยู่ใต้ปีก
เอ่อ
<laughs> ถ้าล้มมานี่โดนปีกก่อน
อันนี้คืออันนี้คือการล้มอันนี้คือการล้มจริง
<laughs>
อันนี้คือการล้มจริงนี่การล้มปลอม เพราะเคยอันนี้เคย เกือบมีอุบัติเหตุมาแล้ว
ครับ
หมาสุนัขอ่ะมันตัดหน้าผม
อ๋อ
แล้วมันก็เลยเกี่ยวอันนี้ไป
อ๋อ
ปีกหายตรงนี้แตก แต่แล้วก็เบิกมาใหม่
อืม ผมผมขออนุญาตคล่อมหน่อยได้ไหม
เอาดิเอาดิ
ลองลองคล่อมหน่อยครับ
อยู่ในเกมมันจะสบายหน่อยเออมันจะสบาย
ว้าว เออ แต่ถามว่ามันก็ก้มเหมือนกันนะ
ใช่มันมันมัน
ไม่ไม่ชิลไม่ไม่แบบไม่ feel แบบตั้งขนาดนั้น
อ่า ใช่ใช่แฮนด์มันหักลงนิดนึงจากของเดิมอ่ะมันก็รู้สึกโอเค
ครับ
อือฮึ
โอ้โหแล้ว
แล้วเราชอบเป็นความหักนิดนึงมันจะดูดิบ
ครับ
อ่ามันจะดูเถื่อนเหมือน Street Fighter ที่ชื่อมันเลย
ผมชอบความแบบ โฉบเฉี่ยวส่วนเว้าส่วนโค้งของตัวถังน้ำมันแล้วก็ปีกอะไรเงี้ย
เขา เขาออกแบบมาเนี่ยเขา ค่อนข้างศิลปะมากเลย
เนาะ วิศวะของดูคาตินี่คือต้องยอมรับเขาจริงๆอ่ะแล้วซึ่งมันสมราคาเขาแล้วแหละเนาะพี่วันนี้
อืม เออแล้วตอนแรกดูมาหลายตัวเรา รู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่ศิลป์มันไม่ขลัง
ครับ
พอมาดู Ducati ปุ๊บเออมันขลัง
มันแล้วมันจะอยู่อย่างเงี้ยได้อีกนานเลยเป็นสิบสิบปี
อ่าฮะ ใช่ใช่ ความหล่อมันเหมือน Street ตัวเก่านะทุกวันนี้ยังมองก็ยังหล่อ
ครับ Street ตัวเก่าใช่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 มันยังดูแบบ
อ่า มองก็ยังหล่อ อืมอืม
ดูคลาสสิกดูดูแพงอยู่เหมือนเดิม
อ่ายังดูแพงกว่ารถตัวพันบางตัวอีกนะ
ใช่
ยังดูแพงดูหล่อ
หมายถึงว่า Streetfighter ตัวเก่าอะเนาะพี่วันนี้ครับ
เออ ดูขลังอยู่เลย
ครับ
service ก็ง่ายใช่ไหม
อ่าครับ
อย่างเค ที เอ็ม อ่ะ service มันหล่อจริงมันแรงจริงแต่ว่าเรื่อง service มันอีกเรื่องหนึ่ง เรามาดูที่มันครอบคลุมที่สุดก็คือ Ducati
อ๋อ เออ ครับ
แรงปกติเนี่ย naked อะ รอบมันจะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งไม่เกินหมื่นสองนะ
ครับ ครับ
แต่เนี่ยมันคือเหมือนว่าจาก Panigale มันไม่ได้ตัดอะไรไปเลย
อืมก็เพียงแค่เอา fairing ออกอะกลายมาเป็น
อ่ารอบรอบเครื่องอาจจะตัดม้าหน่อยนึง
naked แค่นั้นเลย ครับ อ่าครับ
อ่าฮะ นั่นแหละขี่กับ
ที่สุด
เอช ทู อ่ะขี่กับ เอช ทู ก็
เออเออ
พอพอจะพอจะนั่นกันได้แต่แต่ของเรามันลำบากตรงที่ว่ามันโต้ลมไง
เออ เออเออ
เว้ยปวดคอชิบหายเลยอืม
<laughs> ต้องหมอบอะ
อืมตรง
หมอบแบบสุดฤทธิ์
อุ้ยหมอบนี่นะห้ามเงย
เออ
ห้ามห้ามเงยนิดเดียวไม่ได้เงยเดียวปวด
อย่างนี้เลยนะ
ปวดปวดคอจริงโอ้ย
เออ อย่างคันนี้นี่มีทั้งหม้อน้ำและออยล์
ครับผม
แต่ก็ ไม่ได้ช่วย <chuckles> หมายถึงว่าความร้อนนะครับเป็นไงบ้าง
ตอนตอนตอนแรกเนี่ยที่เรา มันจะมีบางบางชิ้นที่เราไม่ได้ใส่คาร์บอน
ครับ
มันร้อนระอุขึ้นมา แต่พอเราเราใส่ปุ๊บ
อืม
ความร้อนเนี่ยแทบแทบจะไม่เจอนะเจอแค่เจอแค่บางบางคอท่อ
อ๋อ ครับ
ที่เรามันจะโดนข้อเท้านิดนึง
อืม
อ่านอกนั้นคือไม่มีความร้อน
ก็คือดีขึ้นว่างั้นเถอะครับ
ดีขึ้นเลยแล้วเราเป็นรถ naked ด้วยมันก็เลยไม่อบเท่า
อืม
Panigale
อ่า
ครับผม
Panigale ก็จะ ระอุขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็จะเหมือนว่า มีมีที่ให้ระบายเออระบาย
อ่ามีตัวระบายมีตัวระบายครับผม
เห็นว่าต้องเก็บเงินมาขนาดไหนครับพี่วานิชลอง
โอ้ คือ
เหมือนว่าผมอยากจะให้พี่วานิชให้แรงบันดาลใจสำหรับ คนที่กำลังมองว่าเฮ้ยอยากได้บิ๊กไบค์สักคันน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ทุกคน ทุกคน ทุกคนเนี่ยมีความฝันในการเล่นตัวพัน
ครับ ครับ
คือตอนแรกที่เล่นซักก้าเนี่ยเราก็มีรถปุ๊บเราก็อยากแต่ง
ครับ
พอแต่งแล้วเรารู้ว่าเราจะต้องอนาคตอะไรต้องอัพเราก็หยุดแต่งและเก็บเงิน
อืม
เพื่อที่ไปเล่นตรงนั้น
ครับ
และนิสัยผมเนี่ยคือพอเราจะซื้ออะไรเนี่ยเราต้องซื้อมาพร้อม
ครับ
อ่าฮะถึงเราจะผ่อน แต่เราถ้าคิดจะแต่งด้วยเราก็ต้องคิดเผื่อตรงนั้นเมื่อพร้อม
อืม ครับ
เพื่อที่อนาคตอ่ะจะไม่เป็นปัญหา
อืมครับ
ก็เก็บเงินประมาณสามปี
อ๋อ
สามปีแล้วก็พอขายรถได้ปุ๊บก็เอาตรงนั้นมาปา มาดาวพวกนี้อ่ะฮะ
ครับ
แล้วก็ตอนแรกคิดก่อน ถ้าเก็บเงินเท่านี้เราจะแต่งได้อันนี้
ครับ
ถ้าซื้อชิ้นใหญ่ รถมันอาจจะเป็นสีเดิมแต่แค่ของบางอย่างมันเป็นชิ้นใหญ่มันจะดูยังไม่เป็นตัวเรา
ครับ ครับ ครับ
สู้เราซื้อของเล็กน้อยๆและอันไหนที่ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน
อืม ครับ
ครับบางคนออกได้หกเดือน
<chuckles> ครับ
ก็ท้อแล้ว
พอแล้ว
ท้อแล้ว
ขายหรือว่าแบบ
ขายบ้างปล่อยบ้างปล่อยให้คนอื่นบ้าง
เออ ครับ
มันผมว่ามันรู้สึกเสียเวลา
เนาะ
แล้วก็มันเสียประวัติเราด้วย
ใช่ครับ
อดทน
อดทนหน่อย
สามสามปีนี่คืออดทนจริงๆอดทนจริง
ครับ และสิ่งที่ได้มานี่ไง
นี่คือ เรียกว่าฝันฝันเป็นจริงฝันเป็นตัวเป็นตน
สุดยอด ครับ อืม
อ่าฮะ
ก็เป็นข้อคิดสำหรับ น้องๆหรือว่าใครที่กำลังมองอยู่ว่าอยากจะมีบิ๊กไบค์อยากจะอัพเป็นตัวพัน
ห้ามใจร้อนเด็ดขาดห้ามใจร้อนเห็นเห็นเพื่อนมี
ครับ ใจเย็นๆ ครับ
เห็นเพื่อนมีตัวพันเราขี่เก้าร้อย
เออ
มันมันดูไม่โก้แต่ว่า
ครับ
มันเป็นความภูมิใจของเราในการออกอ่าฮะ
ครับ อืม
ยิ่งเราอดทนและเราได้ ฝันเรามา
ครับ
มันก็เป็นความภูมิใจที่สุดของเรา
ครับ
ครับผม
มันดีต่อใจด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง
เราสร้าง story มาด้วยตัวเราเองมันดีที่สุดแล้วเราถึงเราจะเป็นรถเล็ก
ครับ อืม ครับ
แต่เราอดทนเก็บตังค์มามันก็ยังเป็น story ของเราเป็นความภูมิใจของเรา
ครับ
ดีที่สุด
อืมขอฟังเสียงหน่อยดีกว่าพี่วนิช
โอเคก็ถ้าเป็นตอนนี้มัน มันล็อกไว้ที่สามพันรอบแล้วก็เสียงก็อ่า
อ๋อ
ค่อนข้าง สนอนิดนึงสนอสนอครับผม
ครับ ลองเดินเบาก่อน
เอาเอาเลยเอาเลย
ฮะผมสตาร์ทเหรอครับอืมสตาร์ทมอไซค์คันเป็นล้านนะครับเพื่อนๆโอ้โหมีบุญมาก
สตาร์ทเลยครับผม
ตรงนี้นะ
จ้ะ
พี่วนิชอ๋อโอเคครับ
ล็อกรอบอยู่มันก็เลยได้แค่นี้ฮะ
โห
แต่ก็เสียง
นี่ได้แค่นี้นะ
แต่ใส่ครั้งแรกก็คือปวดหูเลยฮะ
โอ้โห
ปวดหู
สุดยอด แบบ
สมกับเป็น เอส ซี
สมจริงๆแล้วเครื่องมันเป็น V4 ด้วยมันเลยออกมาแบบ
อ่า
โอ้โหเป็นลูกใหญ่ๆเลย
ถูกใจสายลั่น
โอ้โหถูกใจสุดๆผมว่าถูกใจใครหลายๆคนขี่ไปไหนคนก็ต้องหันมามองอ่ะอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้โหได้ยินตั้งแต่ไกลฮะแล้วเสียงมันแปลกๆด้วยฮะ
แต่หันมามองนี่ไม่รู้สรรเสริญยังไงนะ
อ่า <laughs> โอ้ยโอ้โห
ผมคิดว่าน่าจะไม่รบกวนพี่วณิชไปมากกว่านี้แล้วแค่นี้ก็เป็นเกียรติกับผมมากครับ
ครับผม ครับผมครับผม
ประมาณนี้แหละครับพี่วณิชขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ